ทักทายสบายดีทุกคน นี่ก็มาเข้าสวนไผ่อีกแล้ว มื้อนี้ก็ประเดิมแล้วสองหน่อ จะมาลุ้นไปนำกันว่าสิได้หลายปานใด มาลุ้นไปนำกันทุกคน ลุ้นไปนำกันว่ามื้อนี้สิมีหน่อไม้ให้ได้ตัดหลายปานใด ลุ้นไปนำกันทุกคน เข้าสวนไผ่นี่ล่ะ ตัดหน่อไม้ นี่ฝนก็มืดครึ้มมา คือฝนสิตกนี่ล่ะ ลุ้นไปนำกันว่ามื้อนี้ก็สิได้หลายได้น้อยส่ำใด รถเข็นจอดอยู่นี่ มีบ่ ก่อนนี่มีบ่ อันนี้คือมิดซีรีส์ก็บ่เห็น อ๋อ นี่ดิ โอ้ น้ำกำลังขึ้น น้ำสิท่วมเด้นี่ ท่วมแล้วก็มี อ๋อ น้ำสิท่วม น้ำกำลังขึ้น โอ้ ข้างในต้องได้ฟันตัวนี้ไป หน่อนั่นอยู่ใน โอ้ ตกน้ำตัวนี้ อันนี้ส่ำบั้งไฟล้านเลย หน่อบักใหญ่เลย หน่อส่ำบั้งไฟล้าน ก่อน เอาที่จมน้ำนี่ละ เดี๋ยวมันจะเสีย โอ้ น้ำลึก โอ้ เป็นบ่อลึกนี่หว่า จมอยู่ในน้ำ นอนก็นี่ อยู่แอบแอบ ไม้กิมซุง มาแทงลงไปเลย แทงแล้วก็หัก เยอะเติบอยู่ เบิ่งกอนี้ กอนี้มีบ่น้อ <coughs> ช่วงหน้าฝนก็เลย โอ้ นี่แหนง แหนงก็เอา โอ้ ติดกันกับแหนงก็มีหน่ออยู่ หน่อ ขาว มีอีกบ่ บ่เห็น นี่ก็เอาไว้นี่ก่อน เดี๋ยวเอารถเข็นมาเก็บ ไปเบิ่งกออื่นมันก่อน เนี่ย กอนี่ก็ตั้งอยู่นี่เด้ พอได้อยู่เด้นี่ นี่ ตัวหนึ่ง โอ้ย มีสอง เอาวางไว้นี่ก่อน แล้วค่อยเอารถมาเก็บ นี่ ขึ้นมาคู่กันเลย แต่หางบ่ทันได้ยาว บ่ทันยาวก็เอา เป็นตาเต่าอยู่ อีกหน่อหนึ่ง คู่กัน นี่ดินบ้านนากำลังเข้าสวนไผ่ตัดหน่อไม้ทุกคนเอ้ย หน่อไม้กิมซุง นี่ว่าแถว นี่เป็นเขตของท่อก๊าซธรรมชาติ เป็นป้ายสีเหลืองเพิ่นบอกคำเตือนไว้ เป็นท่อก๊าซธรรมชาติกับสีดำๆ นี่เป็นท่อน้ำประปา ส่วนท่อก๊าซธรรมชาติเพิ่นฝังไว้ในดิน รถไฟมา รถไฟมาทุกคน กำลังตัดหน่อไม้อยู่ รถไฟมาแล้ว สวนอยู่ติดทางรถไฟทุกคน มาแล้ว รถไฟสายเหนือสายอีสาน นี่หน่อหนึ่ง โอ้ ในเดี๋ยวนี้สองหน่อ นี่มีสองหน่อใกล้ๆ กัน สาม หนึ่ง สอง สาม โอ้ หน่อนี่ กอนี่ออกหลาย ออกสามหน่อเลย ไล่ๆ กัน เอา มดก็หลาย มดตาน้อย มดตาน้อยเขาก็มาอาศัยกินน้ำหวานนำยอดของหน่อไม้ วางไว้นี่ เดี๋ยวเอารถเข็นมาเก็บ หน่อหนึ่ง ช่องนี้เป็นช่องของดินบ้านนาทุกคนเอ้ย ดินบ้านนากำลังเปิดช่องใหม่ ยังบ่ทันได้มีรายได้ ยังเฮ็ด ติดตามก็บ่หลาย ขอกำลังแรงใจนี่ครับ ทุกคนที่เข้ามาชม ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งการติดตามด้วยเด้อ อึ๊บ อีกหน่อหนึ่ง วิถีชีวิตแบบบ้านๆ ของดินบ้านนา เฮ็ดสวนทำสวน ปลูกผัก หาหน่อไม้ หาผักขี้เหล็ก แบบบ้านๆ พื้นบ้านของเฮา ไปอีก ออกกำลังแรงใจครับทุกคนที่เข้ามาชม ขอคนละหนึ่งไลค์ในการติดตามเด้อ ดินบ้านนา เปิดช่องใหม่ พ่อนี่ มันขึ้นยาวแล้ว ตัดเอาแต่ช่วงอ่อนๆ นี่ไปอีก นี่มันน้ำท่วมลงบ่ได้ กลับทางเก่า เดี๋ยวเอารถเข็นมาเก็บทีหนึ่ง รถเข็นทุกคน สวนไผ่ แล้วเอารถเข็นมาเก็บ เอารถเข็นมาเก็บกันทุกคน